กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีไปทุกฐานเนาะที่เข้ามาหับส้ม ส่องน้องคำนำโชคเมื่อนี้ครับกะ มาหาเฮ็ดพี่น้องเอ้ยมาหากับแม่ใหญ่จืดจะสิได้จะบ่ หากะมาเนาะหากะเข้าป่าหาเฮ็ด หาพ้นตก หากะบ่ไกลกับบ้านเอาหาใกล้ๆบ้านนี่แหละเดี๋ยวเฮากะเมื่อเนาะ หากำลังเข้าป่า หาเฮ็ดเฮ็ดสมาปิอะไรที่ออกกะ เฮ็ดปัวน่ะคือสิบ่ออก จักสิได้หน่อยได้หลายเนาะมาเบิ่งนำกัน มากับแม่ใหญ่จื้นสองคน
นั่นน่ะเฮ็ดไปเบิ่งเฮ็ด
พี่น้องมาเบิ่งนำกันพี่น้อง อันนี้เฮ็ดละโงกพี่น้องเอ้ย ละโงกเนาะ เฮ็ดละโงกเหลือง เฮาก็ได้อยู่เด้อมานอยู่ มาหากับแม่ใหญ่จื้นสองคนก็มานอยู่เนาะ ก็พออีกแล้วมันคือเฮ็ด ไข่เฮ็ดละโงกสงสัยเนาะ สงสัยเป็นไข่เฮ็ดละโงกอยู่พี่น้องเอ้ย พอน้องสลาเอาไก่หนานี่เพราะว่า ใส่กรุ๊ปแล้วยันพ้นถือ โทรศัพท์เปียก เลาะหาไปเรื่อยๆเนาะ ไปหากับเฒ่าแม่เฒ่าแม่ไปอยู่ทางใดเลย พ้นมาตกลิ้นพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องชมบรรยากาศยามตอนเช้าเนาะอยู่ป่าอยู่ดง อยู่ป่า อันนี้คือป่าหัวบ้าน เพราะว่ามันก็บ่ได้ใกล้กับเฮือนปานใด เฮาก็มาหากับแม่ใหญ่จื้น น้องเบิ่งยายแม่ใหญ่จื้นเพิ่นหาเห็ด
สบายดีพี่น้อง
หาเห็ดกับเพิ่นสองคน เพราะว่าเขาเอ้ยสนี่เพิ่นก็ไปหาทางไกลนะเฮาบ่ได้ไปนำเพิ่น เพราะฝนตก ย่านทางมันลื่นเนาะ อันนี้ยังว่ามันใกล้แต่ทางมันก็บ่ลื่นปานใดเพราะเฮาค่อยย่างมา เฮาค่อยย่างไป ไปเป็นหมู่แม่ใหญ่จื้นยามเพิ่นเป็นเมื่อย อยู่แถวป่า บ่ได้หลายปานใดเนาะเฮาก็สิเลาะไปเรื่อยๆ พี่น้องพ้อเห็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้คือเห็ด เห็ดหยังวะ สงสัยเป็นเห็ดข่าอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้คือเห็ดข่าเนาะ เห็ดบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ หาก็ได้ส่ำนี้พี่น้อง เห็ด มีแต่ดอกแน่นๆ ได้อยู่น้อยหนึ่ง โอ้ย หนาวซ้ำ พี่น้อง แม่ใหญ่จึ้งก็ได้
โอ้ย อันนี้
เห็ดข่าบ่แม่
นี่ เห็ดข่า
เออ น่ะ พอดีแล้ว พอดีเอามาปิ้งป่นเนาะ ปะ ไปทางไหนต่อยาย
เลาะคือป้านี่ ดอนตัวไหนยังบ่ได้หาเบิ่ง
เห็ดอันนั้นเห็ดผีเบื่อ แล้วเรื่องมันก็ได้สำเจ้านั่นแหละ แล้วเรื่อง พี่น้อง พ้ออีกแล้ว เห็ดดินสงสัยอัน เหลือดอกเดียวไอ้เฮา ดอกเดียวกับกำพร้า ดอกเดียว ปกติเห็ดมันสิออกเป็นหมู่เนาะ เพราะมันก็ห่วยแหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ได้มาหาตอนนั้น พี่น้อง อันนี้ก็คือเห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย เสียทีแต่เธอบานไปหน่อย น้องเห็ดละโงกกัน พี่น้อง ฮอดทางเมือแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกห้ำเปียกออดเหงื่อออดปานโนตกน้ำ <laughs> บ่อยาก เปียกเบิดพี่น้องเอ้ย ฝนตกแฮงแฮง เฮาก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าย้าน ว่าเปียกแฮงอีหลี ทางก็เปื้อนเปื้อน ไปมาพอมันก็สิยากนี่ เพราะว่าทางเปื้อน เป็นทางดินแดง ทางดินแดงเนาะ หน้าตายังบ่ได้สวยหน้าซ้ำ สังเกตหนทาง หาก็ได้เท่านี้ เห็ดกะ ไปกับแม่ใหญ่จื้น มื้อนี้ก็บ่ได้มานปานใด เพราะว่าเห็ดมันห่วยแล้ว เห็ดมันออกแต่หึงเลย เฮาก็บ่ได้มาหา เลยพากันมาเลาะมื้อนี้ ฝนตกห้ำซะ น้ำไหลหนทาง ฝนตกแป๊บเดียวคือไหลไวแท้เนาะ คือว่าอะไร ฝนตกแป๊บเดียวพอแห้ง จนมึนหูมึนตาบ่ขึ้น เฮาก็สิมาเลาะในนี้ซะก่อนจั่งสิเมือ พอเลาะตื่มกันพอได้ให้เอาตายเอาเมือฝากแม่เพิ่น ย่านเพิ่นไปหาย่านได้บ่หลาย เฮาก็เลยมาหาตื่ม เห็ดตาบบ่มีบ่ยาย ให้แม่ใหญ่จื้นส่องเบิ่งเห็ดตาบ เฮ้อ เห็ดตาหมากบ่ ปะ เอาไปทางพุ่นแหละ เห็นเห็ดหยังก็เอา เพราะว่าบ่าวตายมันเสื้อเมือฝากแม่เพิ่น บ้านเพิ่นนั่น มันมีอัน มันติดกับอันซ้ายอันเซ่นะ เพราะว่าน้ำมันก็สิท่วม ดอนป่าดอนหยังก็บ่หลายปานใด เพราะมันใกล้ในเมืองนี่ ดงป่าบ่หลายคือบ้านป่า บ้านหนองคำเนาะ แม่นอยู่บ้านป่าอยู่ แต่ว่าบ้านน้อย แต่ก็มีป่าใกล้บ้าน มันก็หาเห็ดหาหยังก็มีอยู่ ป่าพี่น้อง บ่ โดย ป่าพี่น้อง อันนี้เห็ดอีหยังพี่น้องเอ้ย เห็ดกำลังออก โพดโพ โพดโพว่าเห็ด เก็บเอาก่อน พอดีสิแกงหน่อไม้เลย เห็ดบดกำลังออก เปียกเบิด เฮาก็สิมาเก็บผักติ๋วก่อน เก็บผักติ๋ว เอาไว้ให้บ่าวตายเอาเมือ ผักติ๋วมีแต่ยอดใหญ่ๆ ป้าลุงเอ้ย สะออนซอน บ่อึดแต่ผักติ๋วใส่เห็ด ใส่เห็ดใส่นั่นใส่นี่ มันเป็นส้ม ผักติ๋วบ้านนอกบ้านนา ไปเบิ่งเฒ่าแม่เพิ่นได้อยู่บ่ เพิ่นคือแยกทางกับเฮาไปทางพุ้น ฝนตกหากะเซา หาเลาะเบิ่ง อ้าว พี่น้อง พ้ออีกแล้ว บ่อยากสิว่านะพี่น้องเอ้ย อ่านเห็ดละโงก ไข่เห็ดละโงกกัน เฮาก็สิได้เมือแล้วแหละเนาะ แม่น
ใช้เบิ่งเห็ดโตน่ะ
เก่ง
อันนี้ก็เปลือกเมือกแม่นี่
เปลือกเมือกยายจื้น พี่น้องเอ้ย ก็ได้หลายเติบอยู่เนาะ สองคน มาหากับยายสองคน
นี่เด้ นี่เด้ นี่
หอยเดือ หอยเดือก็ได้บ่ยาย เฮาก็สิได้เมืออะไรกับยายจื้นเนาะ
อันนี้เห็ดไข่นี่ เห็ดไข่
เห็ดไข่บ่
เห็ดไข่สองดอก
เห็ดไข่พี่น้อง พี่น้อง เฮาขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สบายดี
สบายดีพี่น้อง
มากับยายพี่น้องเอ้ย ก็เลยแบบเสียงบ่ดังปานใดนะ บ่คึกคื้นปานใด เพราะว่าฝนตกห่ำซุมเฮาเนาะ เปียกปานหนู
เปียกหนาว
แม่น หนาว เฮาก็สิได้เมือแหละบัดนี้